สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับ เช่นเดียวกับสร้อย Rose Quartz นะฮะแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ ก็สแกน QR Code เช่นเดียวกันนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะฮะแล้วไปเริ่มต้นพร้อมๆกันครับ ชาวราศีกันย์นะฮะมาดูซิ ว่า ทาโร่ต้องการบอกอะไรคุณนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะฮะ พลังงานที่ชัดเจนคำถามที่ชัดเจนคุณจะได้ สมาธิที่ชัดเจนจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับโอเค โอเค <coughs> อ๋อโอเค ชาวราศีกันย์นะครับคุณได้ Three of Cups ซึ่งหมายถึงการปรึกษาหารือค้นคว้าหาคำตอบนะฮะพลังงานคล้ายคลึงกันกับชาวราศีธาตุดินด้วยกันนะฮะมังกรนะฮะ แต่สำหรับตัวคุณดูซิว่าพลังงานแตกต่างอย่างไรนะครับชาวราศีกันย์นะ Three of Cups หมายถึงค้นหาหมายถึงศึกษาหมายถึงการปรึกษานะครับแล้วก็หมายถึงการ เข้าไปอยู่ในชุมชนอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณอยู่ในสถานการณ์อะไรนะบางทีในสถานการณ์นี้เนี่ยคุณเองจะเจอคนมากหน้าหลายตาคุณอาจจะเจอคนใหม่ๆคุณอาจจะเห็นโอกาสอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเรื่องงานของคุณเรื่องการเงินของคุณนะเป็นช่วงเวลาที่เราจะขยายเจริญเติบโตและ เรียนรู้นะฮะ พลังงานในอดีตนะเกิดอะไรขึ้นถึงพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้คุณได้ The Lovers Four of Pentacles ในอดีตเนี่ยคุณเองพยายามตัดสินใจและตัดสินใจถูกต้องแล้วนะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ทำนะ ผมเชื่อว่าบางส่วนคุณเองอาจจะไม่มั่นใจเพราะคุณได้ The Strength The Strength เป็นสถานการณ์ที่ในอดีตคุณเองตัดสินใจด้วยความกล้าหาญอะไรบางอย่างนะฮะ โอเคไหมเหมือนกับคุณตัดสินใจขี่หลังเสือเหมือนคุณตัดสินใจ กระทำอะไร ด้วยความยากลำบากนะฮะในสถานการณ์นี้ สิ่งที่สนับสนุนคุณหรือว่าเป็นแรงส่งตัวช่วยในสถานการณ์ในอดีตคุณได้ The Lover ซึ่ง The Lovers เนี่ยหมายถึงการนำข้อดีและข้อดีของตัวคุณ ข้อดีของ partner ของคุณมารวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เลือกรับแต่ข้อดีเลือกรับแต่สิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณ คุณได้ Four Pentacles หมายถึงตัวเลือกที่ไม่สามารถตัดสินใจได้โดยง่าย แต่ตัวคุณเองได้ตัดสินใจ พยายามตัดสินใจเลือกมาแล้วนะฮะสถานการณ์ในอดีตเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเลือกและพยายามตัดสินใจมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยในพลังงานโดยรวมของตัวคุณที่คุณได้ Three of Cups เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวคุณเองเลือกอะไรบางอย่างนะอาจจะเลือกเพื่อตัวเองเลือกหน้าที่การงานเลือกที่จะออกไปทำงาน เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลือกที่จะลงทุน เลือกที่จะค้าขายเลือกที่อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ยาก เป็นการตัดสินใจที่ใช้ความกล้าหาญแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันกำลังเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นสถานการณ์นั้นที่ผมเห็นนะ คราวนี้ในปัจจุบัน คุณได้ The Magician คุณได้เรียนรู้เวลาคุณได้ The Magician นะฮะ The Magician ในปัจจุบันเนี่ยบอกว่าตัวคุณเองได้เรียนรู้แล้วตัวคุณเอง คุณเห็น The Magician ไหมถืออะไรครับผมครับถ้วยใช่ไหม คุณอาจจะเห็นนี่คือเหรียญนี่คือถ้วยนี่คืออะไรดาบแล้วคุณจะเห็นว่ามันมีธาตุทั้ง4นะครับผมอยู่ในตรงนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับสถานการณ์นี้มันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงการหยั่งรู้ธาตุทั้ง4การหยั่งรู้ฟ้าดินนะฮะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ มีคน feedback มีคนสื่อสารอะไรบางอย่าง หรือว่าตัวคุณเองกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปนะฮะผลลัพธ์เป็นยังไงนะคุณได้ Page of Pentacles และ Knight of Swords The Page of Pentacles Knight of Swords เป็นสถานการณ์ที่ ในปัจจุบันนี้มีการตอบรับหรือว่ามีความคาดหวัง มีการประเมินสิ่งที่คุณเองได้ตัดสินใจลงมือทำเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ยเมื่ออดีตคุณเองตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เป็นการวัดผลตอนนี้เป็นการที่ตัวคุณเองประเมินแล้วว่าฉันจะเอายังไงต่อแน่นอนครับว่าในสโคปนี้มันก็คือในสถานการณ์นี้ปัจจุบันก็คือการศึกษาบางอย่างที่คุณเองได้ตัดสินใจในอดีตนะฮะโอเคไหมตัดสินใจว่าจะคบจะหมอนี่นะที่ใครๆก็บอกว่ามันเจ้าชู้ <laughs> หมอคะในที่สุดมันก็เจ้าชู้จริงๆ <laughs> หนูได้รู้แล้วโอเคแต่ว่านั่นก็คือการศึกษานั่นคือการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้ว หรืออาจจะเป็นลักษณะที่โอ้เนี่ยคนนี้บอกว่าโอ้โหคนนี้เนี่ยเจ้าชู้มากๆเลยแต่ว่าพอไปคบจริงๆแล้ว อันนั้นคือน้ำลายอันนั้นคือสิ่งที่ใครต่อใครเคยพูดไว้แต่ว่ามันไม่จริงนะครับ อันนี้เราจะเอายังไงต่อในสถานการณ์นี้เนื่องจากได้ Three of Cups นะฮะสำหรับชาวราศีกันย์นะฮะ ผมในอนาคตนะคุณต้องเปลี่ยนเส้นทางอะไรบางอย่างคุณต้องเปลี่ยนความคาดหวังอะไรบางอย่างเพราะคุณได้ The Tower The Tower เนี่ยหมายถึงความล้มเหลวแต่เป็นความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากบางสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเกิดจากบางสิ่งที่เกิดจากความประมาทบางสิ่งที่เกิดจากการไม่เข้าใจกันความ ไม่รู้ทั้งหลายนะฮะ ด้วยพลังงาน The Tower เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสในการแก้ไขนะฮะถ้าสมมติว่าในความสัมพันธ์คุณเองเขย่งคุณเองขยับปมเรื่องอะไรกันแล้วกันอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โอเค คุณเป็นอย่างนี้นะต้องปรับนิสัยนะสมมติว่าคุณเองเจอคู่แล้วคุณเลือกคู่โอเคทุกอย่างแต่ว่าค่อนข้างเจ้าชู้หรือว่าทำให้ตัวคุณเองรู้สึกน้อยใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณเองต้องมีการสื่อสารออกไปบอกว่า ไอ้แบบนี้เนี่ยปรับได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบอกแล้วครับว่าคุณในปัจจุบันเนี้ยคุณได้ The Magician ซึ่ง The Magician เนี่ยเป็นการสื่อสารนี่มันมีอะไรบ้างไม่ใช่คุณเป็นผู้พูดอย่างเดียวสื่อสารมันหมายความว่าการรับ คือ complete loop คือการจบ loop ทำความเข้าใจนะฮะอย่างเช่น ได้รับรู้เรื่องราวแล้วก็นำไปปฏิบัติเข้าใจและนำไปปฏิบัติแล้วก็มีแรง ตอบสนองกับสถานการณ์นั้นๆนั่นก็คือ การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดออกมาอย่างเดียวมันจะต้องมีการพูดการฟังแล้วก็เนื้อหาของมันนะรวมถึงเอาไปตัดสินใจเอาไปทำอะไรได้ด้วยในสถานการณ์นั้นนะฮะ คราวนี้ นอกจาก The Tower ในอนาคตคุณได้ Eight of Swords มาอย่างกระทันหันเลยมาอย่างแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะEight of Swords แล้ว คือเหมือนไปสะดุดอุปสรรคอะไรบางอย่างนะครับผมไปเจออุปสรรคอะไรบางอย่างทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำฉันจะต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะฉะนั้น เป็นโอกาสดีสำหรับชาวราศีกันย์ที่จะ แก้ไขสิ่งที่เข้าใจผิดพลาดหรือว่าความ ไม่เข้าใจในสถานการณ์นี้ครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูโหราศาสตร์นะฮะ ในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมเกณฑ์ราศีดูในรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนะฮะ descriptions นะแล้วก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะติดต่อปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับแล้วก็เรื่องของสร้อยที่ระลึกระหว่าง Rose Quartz และก็ Red Ruby นะฮะ ติดต่อมาทาง Line สแกน QR Code เช่นเดียวกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผม อ่ะ เราเริ่มต้นมีอะไรรอคุณอยู่ในเชิงของโหราศาสตร์นะฮะในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวอาทิตย์นะครับผม Sun Trine Chiron โอ้โห เวลาใครดูหมอปองนะแล้วพอพูดถึงไครอนนะเป็นอะไรที่ ทุกคนถ้าเป็น FC ถ้าเป็นผู้ติดตามเนี่ยก็จะรู้กันว่าตื่นเต้นเพราะมันคืออะไรครับมันคือผลที่ได้ทำไว้ในก่อนหน้านี้แล้วเวลา Sun Trine Chiron ก็เป็นช่วงเวลาที่ผลลัพธ์เหล่านั้นน่ะได้ส่งคืนแล้วใครทำดีนะฮะได้ดีแน่นอนนะฮะใครทำชั่วนะครับผมหรือทำได้ไม่ดีนักช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะครับผมแน่นอนฮะสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้ให้มากที่สุดจากข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับผม Sun Trine Chiron Powerful day for healing your confidence นะฮะในประเด็นนี้ Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาที่คุณเองขาดความมั่นใจคุณเองขาดความ รอบคอบในประสบการณ์ที่คุณเคยทำมานะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังหนึ่งที่คุณเองว่าอ๋อโอเคเฮ้ยขับรถมานานแล้วนะฮะคุณรู้เปล่าว่า อุบัติเหตุเนี่ยตามสถิติเนี่ยจะเกิดเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่เป็นช่วงที่เพิ่งขับรถใหม่ๆนะครับผมเพราะว่าเพิ่งขับรถใหม่ๆเนี่ยซ้ายขวาเช็คสัญญาณไฟนะฮะ ป้าย speed limit นะฮะที่ไทยอาจจะไม่เท่าไหร่ที่อเมริกานี้จะมี speed limit แล้ว เขา บังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มาแรกๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเฮ้ย เดี๋ยวดูไฟแดงเดี๋ยวดูคนเดี๋ยวดูนู่นดูนี่นะฮะระมัดระวังนะครับผมช่วงเวลานี้ไม่ค่อยเกิดข้อผิดพลาดหรอกครับเพราะว่าเกรงเพราะว่าไม่ใช่เกรงหรอกก็คือระมัดระวังเต็มที่ ไอ้ช่วงที่ขับคล่องๆแล้วเพลินๆแล้วเนี่ยดูนู่นนี่นั่นแหละนั่นแหละมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบแวบเข้ามาแล้วทำให้เราผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นระหว่างไอ้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ช่วงที่จะเปลี่ยนผ่านจากความเป็นนูบหรือความเป็นไม่เขาเรียกอะไรไม่ชำนาญการไปเป็นช่วงที่ชำนาญการเกิดทุกๆอย่างนะฮะขับรถนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดีตอนที่ทำงาน แล้วลงตัวลายการผลิตนะฮะสายการผลิตครั้งแรกนี่ก็จะตื่นเต้นนะครับผมก็ระมัดระวังเอาไปทุกอย่างนะฮะเอากระดานเขียนเอา iPad เอาทุกอย่างไป charger อะไรเข้าไปหมดนะฮะไอ้ช่วงที่มันจะทำผิดกฎของ shop floor ของโรงงานนี่จะเป็นช่วงที่ ทุกอย่างโปรหมดแล้วอ้าวลืมล้างมือ ลืมใส่ถุงมือนะลืมเหน็บถุงมือเข้าไปใต้ เพราะว่าไอ้โรงงานสายการผลิตที่ผมทำมันเป็นโรงงานเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาควบคุมฝุ่น เพราะฉะนั้นก็จะมีกฎเรื่องของ cleanliness หรือความสะอาดเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะฮะเขาจะกำหนดว่าในอากาศเนี่ย1ลูกบาศก์ฟุต cubic foot เนี่ยจะต้องมีฝุ่นไม่เกินกี่ particle แบบนั้นเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นไอช่วงแรกๆเนี่ยทำเป๊ะมากๆนะไอช่วงที่จะผิดพลาดหรือมีปัญหาเนี่ยก็คือช่วงที่ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างความไม่ชำนาญไปเป็นเรื่องของความชำนาญนะส่วนไอ้ที่ชำนาญแล้วอ่ะก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็แก้ไปนะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วง เวลานี้ก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะ มองข้ามอะไรบางอย่างนะครับหรือ ซันนะฮะ ดาวอาทิตย์นี้จะฉายข้อผิดพลาดบางอย่าง หรือ ให้คุณบางอย่าง ตอบแทนคุณบางอย่าง ตอบแทนผลลัพธ์บางอย่างกับ ผลของการกระทำของคุณนะฮะ <coughs> ผมเชื่อว่า 80% 90% นะฮะของ subscriber ของ FC นี้เนี่ย ในช่องนี้เป็นช่องที่ ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่ทำแล้วแล้วอาจจะมีข้อผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็แก้ไขมันนะครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเช็คผลนะฮะ ต่อไป Venus Square Uranus โอ้ Venus Square Uranus นี่ ในสัปดาห์นี้นี่มีเรื่องที่เขาเรียกอะไรแก้ไขข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าดื่มด่ำกับผลประโยชน์ที่ดีที่เราได้ทำไปตะกี้บอกไปแล้วนะว่า Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาใครทำดีได้ผลลัพธ์ดี ใครทำไม่ดีอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ ไม่ได้ตามคาดหวัง แต่ว่าให้มองว่าเราจะเอาไปแก้ไขยังไง Mercury นะครับผม เอ้ยโทษที Venus Square Uranus เป็นลักษณะที่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้จะมีปัญหานะฮะทะเลาะกับเจ้านาย มีความขัดแย้งกันคิดไม่เห็นลงรอยไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานกับแฟนนะครับผมเพราะว่า Venus หมายถึงอะไร หมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะในทุกรูปแบบอย่างที่ผมบอกไปในภาพของโหราศาสตร์เนี่ยเราจะดูภาพกว้างเขาเรียกว่า mundane astrology นะครับผม mundane astrology แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้น mundane astrology นี่จริงๆแล้วพัฒนารูปแบบมาจากตัวสิ่งที่เขาเรียกว่า universal astrology universal astrology คือ การดูดาวจร การดู transit ทั้งหลายนะฮะดาวจรทั้งหลายที่ตำแหน่งในปัจจุบันเนี่ยว่ามีผลต่อคนเราหรือว่า individual ปัจเจกบุคคลยังไงนะครับ Mercury Station Retrograde in Virgo ตอนนี้แหละ การเจรจาการพูดคุยอาจจะมีการย้อนถอยหลังนะฮะ ใครที่คาดหวังว่าจะปิดการเจรจาเซ็นสัญญาหรือทำเขาเรียกอะไรทำข้อตกลงในทำสัญญาในช่วงเวลานี้ ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องเอามาแก้ไข เอามาปรับปรุงเอามา มีการเปลี่ยนแปลง และโดยเฉพาะสำหรับใครที่ยิ่งแล้วใหญ่ไม่ได้ มีสัญญาไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรนี้ก็จะยิ่งลำบากเพราะว่า มันจะมีลักษณะที่ ไม่ได้เป็นไปตามที่พูดคุยกันไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องสัญญาในเรื่องการต่อรองไม่แนะนำเลยนะฮะใครที่อยากจะปิดการขาย ในหน้าที่ดินหรืออะไรพวกนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้อยากจะให้เพลาๆลงนะครับผมให้เป็น priority รองๆนะฮะในช่วงเวลานี้ควรทำอะไรถ้าไม่เจรจาไม่พูดคุยแล้วทำยังไง จริงๆแล้วช่วงเวลานี้ผมมองว่า Mercury Station Retrograde เป็นช่วงเวลาที่ ไหนๆมันจะมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขใช่ไหม เราไปดูซิว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยเราจะ ปรับ ให้มันเข้ารูปแบบหรือว่าให้มัน เดินหน้าต่อไปได้หรือว่าให้มันมีประโยชน์มากมากที่สุดยังไงมากกว่าในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะเขาบอกอะไร Mercury Station Retrograde นะ time to rethink เป็นเวลาที่เราจะทบทวนนะ rethink นะหรือแม้กระทั่ง create new ideas คือคิด เขาเรียกอะไรความคิดทบทวนที่ต่อยอดจากเรื่องที่มันผ่านมาซึ่งบางทีรูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะเดิมและมันอาจจะดีกว่าเดิมนะครับผม revise นะมีช่วง revise reorganize นะฮะใครรู้จักคำว่า reorganize บ้างนะฮะถ้าใครอยู่ในบริษัท ใหญ่หรือว่าบริษัทอเมริกันนี่จะเจอค่อนข้างบ่อยเลยคือย้ายองค์กรมีการปรับผังองค์กรเราไปเป็นหัวหน้าเขาเอากลายเป็นลูกน้องเขาเอาไป dot line หรือว่าไปเป็นลูกน้องของอีกแผนกนึงเพื่อที่จะไปทำงานในกว้างนะครับผม ถ้าคุณทำงานในบริษัทอเมริกันเนี่ยคุณก็จะให้เป็นเขาจะ พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า subject matter expert หรือ SME subject matter expert ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นคราวนี้ไอ้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องนั้นบางทีอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลายๆหลายๆงานหลายๆแผนกหลายๆกลุ่มเพราะฉะนั้นอาจจะโดนแย่งตัวหรือบางทีเรามีหัวหน้า2คนหรือ3คน นะลูกน้องไม่มีแต่มีหัวหน้า3คนนะสั่งงานทั้ง3คน <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตั้งรับนะผมบอกแล้วว่า Sun Trine Chiron เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกอะไรดี ถ้าเกิดคุณเองทำได้ดีในช่วงเวลานี้ คุณเองก็จะ ผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์สำหรับเจ้านายทั้ง 3 คนหรือมากกว่านั้นของคุณนะเป็นช่วงเวลาที่ก็เป็นเรื่องของการทดสอบเป็นการพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับผมคุณมีฝีมือมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ตั้งแต่คือถ้าจะบอกนิดนึงในส่วนของ demographic หรือว่าประชากรของช่องนี้มันเริ่มที่ 18 อายุ 18 นะครับผมแล้วก็ประกองอยู่ที่ประมาณอายุ 30 นะแล้วก็ไล่ไปจนถึง 40 วัยทำงานนะเพราะฉะนั้นประชากรส่วนใหญ่ผมคิดว่าในช่วง 30 นี่คือเป็นวัยทำงานใช่ไหมล่ะในช่วงเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าจะมีการปรับผังองค์กร มีการ กระจายงานนะครับผมใครที่ overload นี่ผมบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณเองต้องฉกฉวยโอกาสของคุณนะว่า พี่คะ หนูไม่ไหวแล้วหนูดูโปรเจกต์อยู่ 15 โปรเจกต์นะถ้าพี่จะเอาให้หนูไป dot line หรือให้หนูไปขึ้นกับอีกหัวหน้าหนึ่งเนี้ยหนูจะต้องรับงานขนาดไหนต้องมีคนมาแบ่ง โหลดงานของหนูออกไปนะไม่งั้นหนูจะไม่สามารถมีเวลาว่างไปทำหน้าที่อื่นได้นะฮะโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะไม่ต้องเขาเรียกอะไรจะไม่เอออห่อหมกนะจะไม่เอออห่อหมกคุณเองจะต้อง speak up หรือว่า ยกมือคือพูดสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับผมโอเคไหม ในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้น rethink revise reorganize นะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดในช่วงเวลานี้เพราะว่ามัน retrograde ไหนๆ in Virgo Virgo จะโฟกัสในเรื่องของ health หรือสุขภาพนะครับผมโฟกัสในเรื่องของ habit เรื่องของสิ่งที่คุณเองทำเป็นกิจวัตรประจำวันทำเป็นนิสัยนะฮะและอันที่ 3 คือเรื่องของ work efficiency หรือประสิทธิภาพในการทำงาน ผมบอกแล้วว่าประชากรของช่องนี้ส่วนใหญ่จะกองอยู่ในวัยทำงานใช่ไหม30 นะฮะไหนใครทำงานอยู่บ้างนะฮะ <laughs> พิมพ์โชคดีเทวรักษ์ทำงาน พิมพ์โชคดีเทวรักษ์ทำงานอ่ะคุณอยากจะโชคดีในงานของคุณไหมล่ะพิมพ์โชคดีเทวรักษ์ในการทำงานของคุณนะครับ แล้วก็ work efficiency ประสิทธิภาพในการทำงาน หมอคะแล้วไม่แคร์คนที่เพิ่งกำลังเรียนหรือว่าเพิ่งจะเขาเรียกอะไร finish college จบจากมัธยมหรืออะไรอย่างนี้กำลังจะไปที่มหาลัยบ้างเลยเหรอก็ใช่แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยนะ คุณเองก็ต้องเข้าใจนิดนึง เรื่องของการเรียนถ้าผมบอกว่า reorganize เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยน major เปลี่ยน เขาเรียกอะไร major minor วิชาหลักวิชารอง ของคณะของคุณหรือกลุ่มความรู้ของคุณหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อาจจะทำงานอิสระเนี่ยไม่ได้ทำงานในองค์กร แล้วก็ไม่ได้เรียนอยู่ด้วยคุณเองอาจจะไปเหมือนหาคอร์สที่ตัวคุณเองสามารถใช้งานได้ ในการกิจการค้าขายของคุณอะไรแบบนั้นนะครับผม ต่อไปนะฮะ Mars Square Saturn โอ้ Mars Square Saturn นี่เป็นอะไรที่สนุกสนานมากครับผม เพราะว่า Mars คืออะไรครับ คือการลงมือทำนะ คราวนี้ มันจะเป็นลักษณะ ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าหงุดหงิดเต็มที่นะฮะหงุดหงิดเต็มที่เลยเพราะอะไรเขาบอกว่า frustration possible the most frustration possible เป็นลักษณะที่ผมบอกว่าโอเค ถ้า Mars เนี่ย trine กับ Saturn ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำการเขาเรียกอะไร เปลี่ยน action ให้เป็นของจริง ได้อย่างลงตัวนะ แต่คราวนี้มัน square พอมัน square มันเป็นยังไง พอมัน square มันเป็นลักษณะที่ เฮ้ย ห้ามทำอ่ะ ไม่ให้อ่ะ ไม่ยอม ขัดขวาง อุปสรรคนะครับผม และถามว่ามีทางให้ไหม มี คำแนะนำอะไรให้ไหม No ไม่มี ไม่ให้ ขัดขวางอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้คุณเองจะรู้สึก frustration หรืออึดอัดงุดงิด <laughs> งุดหงิดนะฮะ ในหลาย ๆ เรื่องของคุณนะครับผม ไม่ว่าจะงานบางทีอาจจะ frustrate เรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ อยากจะไปเล่นเกมบ้านเพื่อนอ่ะทำไมไม่ให้ไปอ่ะ อันนี้พูดไม่ใช่พูดกับแม่นะ อันนี้พูดกับภรรยา <laughs> อยากไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ อยากไปบ้านเพื่อนไปเล่นเกมบ้านเพื่อนนะทำไมไม่ได้ เป็นลักษณะนะอาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดในเรื่องของความสัมพันธ์หงุดหงิดในเรื่องของ งานหงุดหงิดในกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะนั้น frustration possible instead pushing forward นะ build slow and strong นะครับผมโอเค ไม่ให้ไปใช่ไหม งั้นก็เดี๋ยวขอโอกาสหน้านะ ขอโอกาสหน้านะ แล้วก็นับรวมได้ 10 แล้วค่อยไป 1 ครั้ง <laughs> นะครับผมเพราะเขาบอกว่า build slow and strong เป็นลักษณะที่อ่ะค่อยๆไป ไม่ให้ไปก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวขออะไรติดไว้คราวหน้าในลักษณะนั้นนะครับผม ปิดท้ายช่วงนี้เป็นยังไงนะ ช่วงนี้ Sun conjunction Mercury Cazimi โอ้โอเค Mercury Cazimi เรื่องของการสื่อสารโจ่งแจ้งสว่างโดดเด่นไสวนะฮะ The moment of clear insight amid retrograde fogs ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่า ช่วงเวลานี้ Mercury retrograde อยู่ มันก็จะเขาเรียกว่ายกเลิกมีข้อขัดขวางการเจรจา อาจจะล่าช้ามีการเพิ่มเงื่อนไขอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอ Sun เข้าไปปุ๊บ ให้ใช้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อะไรที่ทำให้มันเดินถอยหลัง อะไรที่ทำให้มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อ่ะไขให้กระจ่าง เขียนลงไป เจรจาลงไป พูดคุยลงไป เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ โอเคไหม